ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ LightBlue163เองนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กันในเกม Overwatch ค่ะ โอ้ย กว่าจะได้แต่ละอย่างนะคะ กว่าจะได้อัดนี่ก็ แทบ <laughs> ลากเลือดเหมือนกันค่ะ ก็ตอนนี้เพิ่งเวล20นะคะ แล้วก็ พวกตัวละครอะไรอย่างงี้ ก็ ค่อยๆแบบเปิด loot box กันไปเนาะ เมื่อกี้นี้เพิ่งได้เหมือนเพิ่งได้ lucio ป่ะ อ๋อ Super Sonic Achievement ก็คือกด Escape แล้วกด Escape ซ้ำไม่ได้แฮะ ก็ ตอนนี้ค่ะ Overwatch นะคะ คือตอนนั้นซื้อช่วงลดราคา เราก่อน <laughs> ซื้อช่วงลดราคาใช่ไหม คราวนี้ก็เหมือนแบบ พวก ไปซื้อร้านไอ้นี่ โค้ด ไปซื้อโค้ดของ Get Key เฮ้ย Get Grab Key ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด Grab Key แล้วช่วงนั้นมันมีช่วงลดไง ก็แบบ ตอนนั้นมันลดเหลือ 1,400 กว่าๆ Origin นะ ลดเหลือ 1,400 กว่าๆ แล้วก็แบบ เฮ้ย ซื้อเก็บไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนั้นก็แบบ ใกล้ๆที่จะแบบได้คอมใหม่ อันนี้ก็ได้คอมใหม่มาแล้ว ก็ ตามนั้นล่ะ <laughs> ตามนั้นเลย แล้วคือกว่าจะรอนี่แบบต้องรออีกนานไหมถามใจดู คือแบบ อ๋อ มาละ ไป ลุยอะลุย ตอนแรกกะอัด part Road to Pharah เนาะ แต่แบบ ยังไม่คล่องอ่ะ ก็อาจจะเล่น <laughs> มั่ว <laughs> นิดนึงนะคะ อ้าว ไหลไหม ไหลเนี่ย มาละ
Traveling to Eichenwald.
โอ้ I can wall
Prepare your defenses.
Defense เหรอ junkrat <laughs> ด่านนี้เราชอบใช้ junkrat กันค่ะ ไอคนเนี้ย ไทยแน่นอน ดูแล้ว ก็ รอดูนะคะ มันจะมีซับไหม คือ บอกก่อน ตัว Offense เราเล่น เขาเรียกว่าอะไรวะ ทำไม แป๊บนึงนะ
It's a perfect day for some mayhem.
สักครู่
Knowing there's someone out there that needs to be blown up.
โอเค ไป เมื่อกี้ Discord ดังนะคะ ไปดักหน้าบ้านค่ะ สูตรกวนตีน ต้องไปดักหน้าบ้านมัน ไป ดักหน้าบ้าน Let's go.
Attackers incoming in 30 seconds.
Let's go sis let's go motherfucker เฮ้ย เหมย ตกใจหมด
Let's gather some valuable data on this mecha.
Well, that's a good spot. This bomb's for you.
เฮ้ย เสียงดังอย่างนี้เดี๋ยวก็ โดน destroy ก่อนแน่กูว่า
5, 4, 3,
ดูแล้ว
2, 1. Attackers incoming. Defend objective A.
ไอ้ โดนมันไป เราว่าคนแม่งรู้แล้วล่ะว่ากับดักเรา
Bad guys, heads up.
สแปมไปเรื่อยๆค่ะ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
อะไรของมันเนี่ย ดูดิ โซเยอร์
Fuck this shit, I'm out.
ตาย
Well, that's a fine how do you do.
โห แมลง เฮ้ย
Bad guys, heads up.
You'll love
เออ วิดิสคอร์ด
Coming up.
นี่เกือบตายแล้วอะ
Get these jokers off my point.
นั่นแหละ โดนปะ เมื่อกี้ศัตรูโดนกับดักปะวะ
Back for more.
เออฆ่าได้หนึ่งก็ยังดี เฮ้ย มันจะยึดแล้ว มันจะยึดแล้ว มันจะยึดแล้ว
Lucio coming at you.
Gotcha.
ว้าว เย่ ไป ตาย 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 อือหือ ไม่รอดว่ะ รีบไป รีบไป
Back for more.
เราว่าทีมนู้นได้จุดไปแล้วล่ะ มันยึดไปแล้ว เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่
Our point is under attack.
Stop me if you've heard this one before.
เอ อ
Objective lost. Stop the payload.
The hunter lays a trap for his prey.
What the fuck was that?
Fuck this shit, I'm out.
อะไร ของมันน่ะอีโรทฮอก หู ไม่ได้ละ
Step right up.
ว้าว
Well, that's a fine how do you do.
มาถึงตรงนี้เลยเหรอ โอ้ตายตาย
D.Va online.
ใครเปลี่ยน เดี๋ยว โอเค ซับบอมี
Thing of beauty.
เดี๋ยวค่อยซับ
Tactical visor activated.
Behind you.
นี่ โอ้ shit ไป อันติค่ะที่รัก เพื่อ นั่นไง เออ ไม่เป็นไร เราว่า <coughs> โทษค่ะ
Come on, let's bring it together.
โอเค มาแล้
Yeah, time to heal up.
วที่รัก
Raising the volume.
มาแล้วอย่าเพิ่งตายกันค่ะ ตายกันเป็นแถวไอ้บ้า
Oh, this is my jam.
โอ้โห มากันงี้เลยเหรอ ใช้ได้
Oh, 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 time to accelerate. <laughs> Amp it up.
มาแล้ว
Heal up. Let's hustle. And the beat goes on.
โอ้โห ได้ได้ได้
It's gonna make you feel better. Pump up the volume.
Activating self-destruct sequence.
เราถ้า
Game on.
ฮะ I need healing โอ้โห ให้ตาย เอาแล้วค่ะ อ๋อ เดี๋ยว เลือดมันนิดเดียว
Let's up the tempo.
เลือดมันเพิ่งลดไปนิดเดียว ช่างมัน เรารีบฮิวเพื่อนก่อน
Healing boost. Oh, turn it up.
Turret deployed.
บ่อย บ่อย
I've got you in my sights.
โห
Raising the volume.
Pass into the iris.
The payload is approaching its destination.
เยี่ยมมากที่รัก ที่รักยิงไปงั้นแหละ โอ้
Yeah, let's pick it up.
เกมโคตรเหนียว
Time for an encore.
ไม่เหนียวหรอกเรากาก เราอะกาก
Let's get patched up.
หู เอาปะล่ะ บ้าบ้าบ้ากันปะล่ะ โอ้โห
You feel that?
Tactical visor activated.
Oh, let's break it down!
What a riveting experience.
Pump up the volume.
คือแบบ ต้องใช้สมาธิเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหจังหนับมาก
Come here and get stabilized.
โอเค
I hear you. Raising the volume.
นั่นล่ะค่ะ
What the fuck was that?
โอ้โห ชิต เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย
Suiting up. Game on.
บอกว่า support ควรอยู่หลังแท้งแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ดำใครดำที่รัก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Oh, turn it up.
I've got you in my sights.
โอ้
Heal up here.
Ever get that feeling?
Pump up the volume. Raising the volume.
Tactical visor activated. Resistance.
My ultimate is ready. Let's do this.
Haven't. Sorry.
60 seconds remaining.
Oh, let's break it down!
จังหวะไม่ดีอะเมื่อกี้ โอ้ยเสียดาย โอ้โห
You feel that?
Pass into the iris.
30 seconds remaining.
Oh, my jam.
ไปไกลๆไปไกลเพื่อนกู
Get over here and heal up.
โอ้โหสถานการณ์นะคะ
10 seconds remaining.
Pump up the volume.
นั่นแหละ เดี๋ยวเราช่วยฮิว เพื่อน yes sir วู้ฮู้
Victory.
<laughs>
Play of the game.
โอ้กลุ่มเรานี่ว่า <laughs> ด่าเหมยนะคะ ที่บอกว่าดัมเนี่ย โห โอ้โห ที่รัก แม่อ่ะ กดเราหน่อยค่ะ ที่รัก <laughs> ตอนแรกเป็น defense นะ สแป๊บ support โถเวล21แล้ว วู้ <laughs> วู้21แล้วโว้ย อย่าพอ trade อันนี้ได้แล้วเหรอ โอเค อ้าว มาหลุดบล็อกกันนะ มาไหนๆก็ไหนๆแล้ว หลุดบล็อกเลย ขอดวงจงสถิตอยู่กับข้าด้วย หนึ่ง สอง สาม
What the fuck was that?
ขยะว่ะ เฮ้ย skin ใหม่ ไม่โอเคอ่ะ วันนี้นะคะ ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ค่ะ ก็ <laughs> เล่นกากมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เก่ง แล้วก็เดี๋ยวหลังๆก็อาจจะอัด Road to Pro ฟาร่านะคะ ตอนนี้ติดฟาร่าหนักมาก โอเคค่ะ ก็ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะอย่าลืมกด Subscribe นะคะ ค่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย